ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ระวังตกเก้าอี้ ผมอยู่กับข่าวอาชญากรรมมาตั้งแต่ยุคพลตำรวจเอกประเสริฐ รุจิรวงศ์นั่งอยู่ในตำแหน่งอตรถึงยุคพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทยุคสุดท้ายตำแหน่งเดิม ยุคนั้นสื่อเขาเปรียบเปรยตำรวจในทำนองว่ายุคอตรแปลว่าอันตราย นักข่าวสายตำรวจแทบทุกสำนักต้องไปทำข่าวตามข้อมูลจากกรมตำรวจ ที่มีบุคลิกต่างกัน ในบางบริบทอำนาจของอธิบดี ต้องบอกว่าสายข่าวแบบเราที่ล้วงข้อมูลแอบซ่อนอยู่ในกรมตำรวจมาเปิดเผย มักจะถูกมองว่ารับงานจากคู่แข่งมาแซะตำแหน่งที่เขานั่งอยู่มาเลื่อยขาเก้าอี้เขา ตัวอย่างเช่น การบรรจุตำรวจหญิง เป็นตำรวจจะต้องคัดสรรจากรูปร่างหน้าตาที่งดงาม แล้วเอาไปรับใช้ในห้องนาย จนเป็นที่ล่ำลือกันปากต่อปาก กรมตำรวจยุคนั้นมั่วที่สุด เป็นที่รวมของนักเลงการพนัน และนักธุรกิจอ่างอบนวด เดินเพ่นพ่านเข้าๆออกๆในกรมตำรวจอย่างคุ้นเคย ในยุคนั้นนินทากันว่าเจ้าสำนักแห่งนั้น มีผลงานจากเจ้ามือกำถั่วเล่นไฮโล ติดการพนัน ตั้งแต่ยศตำแหน่งระดับนายตำรวจชั้นผู้น้อย พอเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา ก็ชักชวนมิตร ที่มีทั้งตำรวจนักธุรกิจสีเทา มาตั้งสำนักอบายมุขในสำนักงานตำรวจหญิงหน้าห้องต้องสวยและเซ็กซี่ ไม่ต่างกับฮาเร็มที่รวมกามารมณ์ผมเข้าไปแคะคุยข่าวนั้นออกมาฟ้องประชาชน ท่านเจ้าของฮาเร็มถึงกับยกหู โทรหาบกบหหรือบรรณาธิการบริหาร ยื่นคำขาดให้ผมลาออก นี้เช่นนั้นจะเลิกดูแลกันไป เจ้านายผมยื่นหูโทรศัพท์ ให้ผมพูดกับท่าน และให้ขอโทษเสีย ผมรับสายพูดคุย ท่านด่าทอด้วยคำอาฆาต คุณมันพวกประชา คิดเลื่อยขาเก้าอี้เรา ระวังจะตายไม่ดี ผมก็รีบวางหูทิ้งกับคำอาฆาตมาตร้ายของตำรวจผู้มีอำนาจที่ได้ยินซ้ำซากคุ้นหู เจ้านายบอกกับผมว่าให้หยุดเขียนเรื่องนี้ได้ไหม อ้างโน่นอ้างนี่ เพื่อให้ผมทำตามที่เขาร้องขอ และเห็นแก่พวกพ้องในกองบก.จะเดือดร้อนไปกันหมด ผมก็เก็บของใส่กระเป๋า เดินออกมาจากกองขยะที่นั่น โดยไม่มีคำตอบใดๆ ครับ อีกไม่นาน นายตำรวจอันตรายหรืออตร.ก็ถูกมท.1 สั่งปลดและย้ายพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นอธิบดีกรมตำรวจต่อมา อยากจะบอกว่าสาเหตุที่ถูกปลดที่มาจากการแต่งตั้งตำรวจหญิงมารับใช้ส่วนตัว มีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่า ใช้ที่ทำงานเป็นฮาเร็ม สร้างความเสื่อมเสียในทางชู้สาว คร่าวๆเท่านี้แหละ ก็พอมองเห็นกันหรือยังทำอะไรไปไม่ระวังการ เลือกให้ความดีมิชอบมานั่งประดับบารมีพวกท่านนั่นแหละ จะเลื่อยขาเก้าอี้กันเอง จำไว้หน่อยตำรวจทั้งหลายทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่าไปคิดว่าทำชั่วได้ดีมีถมไป แล้วจะรอดจากกรรมในชาตินี้ได้ ตกเก้าอี้กันมาเยอะแล้วนะครับ สืบจากข่าวรายงาน